สวัสดีค่ะ ในครั้งนี้เราจะมาทำความรู้จักกับระบบบัญชี ERP แบบง่ายๆกันค่ะ ระบบบัญชี ERP ไม่ได้ใช้เพื่อออกบิลหรือช่วยงานฝ่ายบัญชีเท่านั้น แต่ ERP เป็นเครื่องมือสำหรับผู้บริหารระบบที่มีประสิทธิภาพ จะสามารถตอบโจทย์เหล่านี้ได้ค่ะ บริหารสินค้าอย่างไรให้เพิ่มกำไร สั่งซื้ออย่างไรเงินไม่จม สั่งซื้ออย่างไรไม่ให้เสียโอกาสขาย เทรนด์สินค้าไปในทิศใด สินค้าหมวดใดกำลังถดถอย ที่เขาพูดถึงทฤษฎี ABC คืออะไร ช่วยอะไรเราได้ ทำไมขายดีแต่ไม่มีเงิน อัตราส่วนทางการเงินทำอย่างไร เอามาช่วยป้องกันความเสี่ยงได้อย่างไร บริหารสินค้าอย่างไรให้เพิ่มกำไร เช่น สินค้าที่หมุนเวียนช้า หรือไม่เคลื่อนไหว สินค้าใดที่ไม่เคลื่อนไหวแต่ยังมีการสั่งซื้อเข้า เงินกำลังจะสูญเปล่า สั่งซื้ออย่างไรเงินไม่จม เป็นคำถามที่หลายท่านมักจะสงสัย สั่งมากเงินจมต้องหาที่เก็บ ต้องดูแล ทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น ส่งผลต่อมูลค่าต้นทุนจะสูงขึ้น จะหาปริมาณการสั่งซื้อแบบประหยัดที่สุดได้อย่างไร ระบบ ERP ที่ดีจะเตรียมข้อมูลเพื่อรายงานท่านได้อย่างรวดเร็ว และนอกจากต้องการหาปริมาณการสั่งซื้อแบบประหยัดที่สุดแล้ว สิ่งที่จำเป็นอีกส่วนคือ สั่งซื้อในจำนวนที่ต้องไม่ให้เสียโอกาสขาย คือสิ่งที่ระบบ ERP ตอบท่านได้ เทรนด์สินค้าไปในทิศใด เป็นเรื่องไม่ยากที่จะสามารถเรียกรายงานได้จากระบบ ERP เพราะระบบเพียงแต่นำข้อมูลขายที่บันทึก มาวิเคราะห์และสรุปในมุมมองต่างๆ เพียงคลิกเลือกก็แสดงผลได้ทันที ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทิศทางที่สูงขึ้นหรือตัวที่ถดถอยก็สามารถรายงานให้ทราบได้แบบสบายๆค่ะ ระบายตัวที่มีโอกาสขายต่ำออกไปได้เร็ว ก่อนที่จะขายไม่ได้พอตกรุ่น ก็ทำให้เงินเพิ่มแล้วค่ะ ABC คือสินค้าหมวดใด และรายการใดบ้าง ABC Analysis เป็นรายงานที่ผู้บริหารไม่ควรพลาด สามารถรายงานได้จากระบบ ERP ABC Analysis จะบอกได้ว่าสินค้าใดห้ามขาดสต็อก สินค้าใดต้องเร่งระบายออก ถึงแม้ท่านจะไม่เชี่ยวชาญงานบัญชี ก็สามารถทราบได้ว่าทำไมขายดีแต่ไม่มีเงิน ระบบ ERP จะเป็นเครื่องมือทำให้ท่านทราบได้ว่า รายได้ที่ขายยังน้อยกว่าค่าใช้จ่ายจริงของกิจการ และค่าใช้จ่ายนั้นอยู่ในหมวดใด ท่านดึงไปใช้ส่วนตัวผู้บริหารมากไปหรือไม่ ลูกหนี้มีสภาพการชำระหนี้อย่างไร สต็อกสินค้ามากไปเมื่อเทียบกับยอดขายไหม ไม่รู้กำไรของตัวเอง จะปรับตัวอย่างไรกับอัตราส่วนทางการเงิน เพื่อป้องกันความเสี่ยงและการเติบโตทางธุรกิจ การเห็นตัวเลขกำไรสูงยังไม่ได้แสดงว่าธุรกิจกำลังไปได้สวย ยังต้องตรวจสอบว่าใช่กำไรที่แท้จริงไหม ระบบ ERP ช่วยท่านได้ ตัวเลขออกมาอย่างง่ายๆ โดยท่านไม่ต้องมีความรู้ทางด้านบัญชีและการเงิน ในระดับผู้ตรวจสอบก็สามารถทำได้ Business Plus ERP ระบบบัญชีบริหารสำเร็จรูปที่สามารถตอบโจทย์ทั้งหมดได้อย่างมีคุณภาพในราคาคนไทย ด้วยคุณสมบัติที่ยืดหยุ่น ง่ายต่อการใช้ ปลอดภัยสูง คาดการณ์ได้ สามารถแสดงแนวโน้มข้อมูลต่างๆ เพื่อผู้บริหารคาดการณ์สถานการณ์ของกิจการได้อย่างดี วิเคราะห์เยี่ยม เป็นเครื่องมือช่วยการตัดสินใจตั้งแต่หัวหน้างาน จนถึงระดับผู้บริหาร พร้อมเชื่อมโยงทั้งระบบการขายออนไลน์ เพื่อรองรับอนาคตที่อีคอมเมิร์ซกำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ และสำหรับหลายๆ กิจการที่เป็นผู้ผลิต Business Plus มีระบบบริหารการผลิต MRP ที่มีความสามารถคุ้มค่า ที่ทำให้ทั้งงาน ERP และ MRP จบได้ที่ Business Plus ทำให้ท่านก้าวเหนือคู่แข่งได้อย่างมั่นคง เรายินดีให้รายละเอียดเพิ่มเติม สนใจ Business Plus ERP โทร 028809700 024095409 อีเมล contact@businessplus.co.th www.businessplus.co.th ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมค่ะ